ทวงคืนผืนแผ่นดินไทย บทวัดใจ 2 แม่ทัพบูรพา ในตอนที่แล้วที่กล่าวถึงเรื่องเขมรไปรุกล้ำชายแดนบ้านชำรากจังหวัดตราด มีคนไปพาดพิงโจมตีพลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่1ว่าปล่อยปละละเลยให้เขมรมารุกล้ำแผ่นดินไทยอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้เข้าใจตรงกันเสียก่อนว่า พื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีและตราดเป็นความรับผิดชอบของทหารเรือ ซึ่งในที่นี้ก็คือพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด พูดง่ายๆ คือเป็นพื้นที่ของทหารเรือ นาวิกโยธิน ไม่ใช่ทหารบกจากกองทัพภาคที่1เพราะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานั้น กองทัพภาคที่1รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพียงจังหวัดเดียวเท่านั้น จึงชี้แจงเพื่อทราบและโปรดทำความเข้าใจ จะได้ทวงถามความรับผิดชอบได้ถูกคน แต่ถ้าจะทวงถามเรื่องการทวงคืนผืนแผ่นดินไทย ที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้ว ที่เพิ่งถูกเขมรบุกมาป่วนทหารไทย และมารื้อรั้วลวดหนามไปชั่งกิโลขาย เคสนี้มาทวงถามกับแม่ทัพภาคที่1ได้เลย ก็อย่างที่เห็นกันว่าขนาดประกาศกฎอัยการศึกก็แล้ว ติดป้ายขู่ว่าจะดำเนินคดีก็แล้ว แต่เขมรก็ไม่เกรงกลัว ยังเห็นเป็นแค่แผ่นกระดาษ ยังบุกมาหยามศักดิ์ศรีทหารไทย และเข้ามาเหยียบย่ำหัวใจคนไทยอยู่ได้แทบจะทุกวัน ทหารเราก็ได้แต่ทำตัวเป็นทอทหารอดทน ทนมือทนตีนของเขมร ทนกับคำด่าพ่อล่อแม่ของเขมร เสร็จแล้วก็ได้แต่ส่งหนังสือประท้วง แล้วก็นัดประชุม GBC นัดประชุมอะไรกันเรื่อยเปื่อย สุดท้ายเขมรก็ยังหน้ามึน ยังอยู่ในแผ่นดินไทยเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าท่านแม่ทัพภาคที่1ท่านจะขยับตัวทำอะไรหรือไม่ เพราะท่านนับไปก็ไม่ถึง2 อาทิตย์แล้ว ที่ท่านจะพ้นจากตำแหน่งแม่ทัพภาคที่1ถ้าอยากจากไปในตำแหน่งนี้เพื่อให้คนจดจำท่านในฐานะวีรบุรุษ ท่านก็ควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ชาวบ้านจดจำท่านในด้านที่ดีได้แล้ว ส่วนพลเรือโทอภิชาติในฐานะที่ดูแลชายแดนด้านจันทบุรีและตราด ท่านก็มีโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ไขและต้องตอบคนไทยให้ได้ว่า เหตุใดถึงมีทหารเขมรและคนเขมรรุกล้ำแผ่นดินไทยเข้ามา ทีแรกมีข่าวว่าแค่3 จุดก็น่าตกใจแล้ว แต่ภายหลังทราบว่ามีถึง 17 จุดตลอดแนวชายแดนด้านจังหวัดตราด และยังมีข่าวถนนที่ตัดตรงเข้าไปยังบ่อนคาสิโนฝั่งตรงข้ามชายแดนไทย ซึ่งแต่เดิมถนนอยู่ในเขตแดนไทย แต่ภายหลังกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนอ้างสิทธิ์ จึงมีการตั้งคำถามว่า เรื่องนี้มีความเกี่ยวพันอะไรกับบ่อนคาสิโนฝั่งตรงข้ามชายแดนไทยหรือไม่ รวมถึงข้อชี้แจงเรื่องพื้นที่รุกล้ำ3จุดแรกที่บ้านชำราก ซึ่งกลายเป็นคำถามว่าฝ่ายไทยผลักดันเขมรและยึดครองพื้นที่ได้แล้วจริงหรือ ซึ่งเพื่อให้ได้ข้อยุติในจุดนี้ กองทัพเรือควรจะพาสื่อมวลชน ขึ้นไปพิสูจน์ถึงในพื้นที่ดังกล่าวให้สิ้นสงสัย จากปมปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นในชายแดนบูรพาทิศทั้งสองจุด ทั้งที่จังหวัดสระแก้วและที่จังหวัดตราด ท่านแม่ทัพบุรพาทั้งสองคน ท่านจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อแสดงให้ประชาชนได้มั่นใจว่า ท่านมีจิตวิญญาณอย่างแรงกล้าในการปกป้องอธิปไตยของชาติ หมดเวลาแล้วกับการยื่นหนังสือประท้วง หมดเวลาแล้วกับการประชุมโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมา ประชาชนคาดหวังว่าท่านจะทำหน้าที่ของนักรบไทยอย่างห้าวหาญอย่าให้เขมรมันมาหยามหมิ่นเราได้อีกต่อไป